สำบายดีพี่น้องจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้ไปเที่ยวเนาะ ตอนนี้นั่งรถ VIP พี่น้อง แก้ว
รถแต่ง
นี่บ่แต่งพี่น้องบ่แต่งนี่
แต่งกันแล้ว
ตอนนี้ไปเที่ยวนะพี่น้อง โย รถติดไฟแดง
แท็กซี่
ติดแท็กซี่
พวกแท็กซี่
นี่ติดแล้ว ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง ลานจักรยานเนาะอยู่ สาย4พี่น้อง
สาย4
ไปมาเจอกันเลยพี่น้องเจออยู่พุ่นเด้อ
ไปครับพี่น้อง
ครับ
เจอกันที่ร้านจักรยานเลยครับ บาย
ต้องไปเที่ยว นี่พี่น้องจะเปิดพาไปเที่ยววันนี้เนาะ นี่พาไปเที่ยวไปกับลุงตุ้ยก็โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเห็นนะ อย่าง นั้นมือ นั่นก็มา
ไปพี่น้อง
ร้านใหญ่อยู่เป็น
ใหญ่อยู่ร้านใหญ่
ไปซื้อ 400-500
500มีบ่เนาะ
ชื่อเราสั่ง มันถามชื่อคนที่ขาย
ไปพี่น้องไปร้านจักรยานญี่ปุ่น
แต่ว่าต้องไป
สาย4เนาะพี่น้องเนาะ
ต้องไปแจ้งเมื่อกี้เก็บพัน
มาไปรอเบิ่ง
โอ้
ใจก็เอาถูกใจก็ไม่เอาครับ
ถูกใจก็เอาไม่ถูกใจก็เอานะครับ
เอาแบบราคาถูกๆเลย
3-4 ล้าน
เขียนบอกเลย
เวลาน่ะเขาซอย สายหา แม่นบ่ เขาได้บ่ล่ะมันเลย
ไป อยู่ เลย
มีทุก
นี่แม่น
อันนี้ร้านโชค
ฮะ
ร้านโชค
ไปอีกนะ
ยังไม่เห็นโชค
นี่สาย4นี่
แม่นบ่
เออ แม่นบ่
เอาดี
นี่อย่างร้านหมูกระทะ
มาละหมูกระทะ
จะกินหมูกระทะบ่
กินหมูกระทะบ่เนาะ ร้านจักรยาน
เลยสะพานลอยนี่มั้ง รถ ติดเด้อหามันออกไปสาย4ยิ่งตรง
เส้นใด
เส้นนี้แหละเส้นเพชรเกษม ติด ว่ามึงรับปริญญาหน้ามอ ถึงยังเตอร์
ไปอยู่สุดซอยไปแล้วบ่เห็นเลย
ไปขับรถสารยา หรือว่ามันบ่เปิด
แม่นอยู่รอสวนบ่เนาะ
หรือว่ามันบ่เปิด แดงเด้อแดงเด้อมึงแดงเด้อ
แดงครับ
อยู่รอสวน
นี่ไงข้างหน้านี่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 
ไหน นี่
ลานนี่ลานข้างหน้านี่ นี่ ติดไฟแดงครับผม
หน้าได้แต่หน้าอันสีส้ม ป้ายสีส้ม
เฮ็ดลักหัวว่าแม่นบ่ตัวนี้เห็นจักรยานอยู่จอดเป็นแถว
ใช่ปะ
ตอนนี้ฮอดเลยพี่น้องลานจักรยานเนาะ ตอนนี้ลานจักรยานญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง เจ้าอยู่ไส ตอนนี้เนาะพี่น้องอยู่ลานจักรยานสวัสดีครับผมแต่ว่าเสียงมันดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่มีเพลงเนาะพี่น้อง ลานจักรยานสาย4พี่น้อง ตอนนี้ให้นาเขาเลือกจักรยานนะพี่น้อง เด้อ สวัสดีครับผมนี่ อยู่สาย4นะพี่น้องจักรยานญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังทดสอบจักรยานนะพี่น้อง ตอนนี้นะน่าจะเป็นจักรยานนัก กีฬาเนาะออกกำลังกายและนักแข่งนะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 3,000 ขึ้นไปนะพี่น้อง โอ้จักรยานอลังการเลยพี่น้องเอ้ย จักรยานล้วนๆพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลือกจักรยานอยู่พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเสียงดัง อันนี้นะครับ ยังไงตัดสินใจเลือกบ่ถูกบ่ อันนี้ระบบยางตันเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้ ตอนนี้เดินเลยเนาะพี่น้องจักรยานราคา 3,000 นะพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ตัวงามเลือกบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ถูกใจเลยพี่น้อง มีแต่ เฮือนจักรยานเลยนี่บ้านจักรยานเลยพี่น้องอยู่สาย4เนาะ ไปมากะมาแวะมาสมได้เนาะพี่น้อง โอ้จักรยานรุ่นอลังการเลยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ลานจักรยานเฉพาะเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเสียงดังแต่ว่าเปิดเพลงผิดลิขสิทธิ์บ่น้อ อันนี้ ขายแล้วพี่น้อง 3,000 สบายดีพี่น้องมาเบิ่งร้านจักรยานเนาะ แบบ ของญี่ปุ่นพี่น้อง มา 3,000 มีเท่ๆพี่น้อง ขายเอา ขายเอาเนาะ ถ้ามาอุดหนุนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม ผู้ใดสนใจมาก
จากพุทธมณฑลสาย4
พุทธมณฑลสาย4เนาะมีแต่จักรยาน มือหนึ่งมือสองเนาะ มือสอง ใครสนใจก็แวะมาได้ครับ ยอดแท้เนาะ อันนี้รุ่นยกล้อเนาะแบบเขาเจ้าเล่นน่ะเด็กวัยรุ่นเขาเจ้าเนาะพี่น้อง นี่ของวัยรุ่นเขาเจ้าเล่น นี่พี่น้อง อะไรเพียบเลย ว่าอะไรมีแต่ของดีๆทั้งนั้นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาได้พี่น้องพุทธมณฑลสาย4มีโอ้จักรยานพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีเนาะ เลือกบ่ถูกใจเลย มีแต่คันงามๆพี่น้อง อันนี้ จักสิเอาตัวใดอุ่นหน้าเขาเลือกอยู่เนาะ ลองแล้วลองอีก จนเมื่อยช่วยลองกันพี่น้อง มีตัวงามมีแต่คันงามๆพี่น้อง ของ มือสองของญี่ปุ่นเนาะ จักรยานญี่ปุ่นมือสองอยู่ พุทธมณฑลสาย4อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วกดติดตามให้เด้อ ให้เป็นกำลังใจเนาะ ในพี่น้องเบิ่งคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ได้เสียงดังนะเสียงเพลงไงเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ขอจบคลิปอย่างดีเนาะพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนให้ บ๊ายบายจ้า ตอนนี้ซื้อมา2คันเนาะ ซื้อมา2คัน แล้ว ขึ้นรถแล้วพี่น้อง จักรยาน2คันพี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยได้รถเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบายครับจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
ดูครับจักรยานเล็ก ยกล้อดู ยกล้อยกล้อ